จำเริญบุญและสวัสดีครับ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรมและ ทุกๆท่าน ที่ประสงค์ปรารถนาที่จะ นำเกร็ดชีวิต นำข้อคิดที่ดีๆไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปประยุกต์ใช้หรือ ฟังไว้เพื่อเป็นการเพลิดเพลินจำเริญจิต รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ อันนี้เป็น คำสุภาษิตมาแต่โบราณโบราณนะครับการดำเนินชีวิตนะครับการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต มีมากมายนะครับมีมากมาย หลากหลาย วิธี สารพันนานา วิธีสารพันนานาสาขาอาชีพนะครับ หลายคนหลายท่านประสบความสำเร็จ ในชีวิตคำว่าประสบความสำเร็จก็คือการ มีความเป็นอยู่ที่ดีการมีความเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีชื่อ มีศักดิ์มีสีมีคนเคารพนับถือมีบุญญามีบารมีมี ทุกสิ่งทุกประการตามที่มนุษย์เขาประสงค์ปรารถนาหรือสามารถดำรง ในการดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขขาอภิรมย์ได้มีมากมายนะครับ หลายคน นะประสบความสำเร็จจาก สาขาอาชีพที่ร่ำเรียนมา จากวุฒิการศึกษาจากการที่จบมาจากสถานศึกษาต่างๆแต่ก็มีอีกมากมายนะครับในโลกใบนี้ ที่ประสบความสำเร็จจาก อาชีพที่ไม่ได้ตั้งใจ นะทำไปเล่นๆแต่ว่าเห็นผล อะไรบ้างนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราสามารถที่จะมองและก็สำรวจดูได้ในรอบตัวเรานะครับ ตามที่บุคคลที่เรารู้จัก นะครับหรือหลายๆ บุคลากรหลายๆบุคคลจริงๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความสามารถพิเศษ นะครับบางคนเรียนจบมา ไม่ตรงกับสาขาที่ตนเองชอบไม่ตรงกับความชอบที่ตนเองถนัดนะครับก็เลยใช้ความสามารถพิเศษของตนเองความสามารถที่ เป็นพรสวรรค์ที่เกิดขึ้นมาจาก ตัวเองติดตัวมาจากกำเนิดนะครับก็เอาความสามารถพิเศษต่างๆมากมายเนี่ยมาประกอบสัมมาอาชีพบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาประกอบสัมมาอาชีพแต่ นะครับใช้ความสามารถพิเศษทำเป็นกิจกรรมกิจการงานเวลาว่าง นะผลสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น อาชีพขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถทำเงินทำรายได้ให้ความเป็นอยู่ที่ดีมีชื่อมีเสียง นะครับมีคนยอมรับนับถือเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับลองสำรวจดูนะครับในตัวเรานะในตัวเราในตัวท่านนะทุกคน มีความสามารถพิเศษอยู่มากมายเหลือล้นขนานับแต่เรายังไม่ได้ นะไม่ได้ขยับ จับออกมา ให้มันเกิดเป็นคุณประโยชน์นะครับหรืออาจจะยังไม่ได้จริงจัง มากมายแต่ความสามารถที่มีอยู่ความสามารถพิเศษที่มีอยู่หลากหลายนั่นนะ นะครับไม่ใช่เหมือนกันทุกคนนะครับแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกัน บางคนก็มีอยู่มากมายหลายวิธีหลายประการส่วนบางคนก็มี นะแล้วก็ดึงออกมาใช้ใช้ไปแล้วได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นความสามารถพิเศษบางคนแค่จับปลามือเปล่านะครับก็สามารถที่จะ เป็นอาชีพได้ทำให้มีชื่อเสียงได้นะครับสร้างอาชีพขึ้นมาได้สามารถต่อยอดได้นะครับหรืออีกมากมายนะครับบางคนแค่เขียนรูปเล่นๆเฉยๆวาดรูปเฉยๆเล่นๆไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนมาแต่พรสวรรค์มีและความ ความรู้สึกว่าตัวเองอยากจะวาดก็วาดออกมาเป็นความสามารถพิเศษปรากฏว่าสามารถที่จะ ทำให้ นะเกิดการยอมรับในหมู่คนจำนวนมากได้มันน่าเหลือเชื่อนะครับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปู่ก็อยากจะเป็น กำลังใจและเป็น นะเป็นกำลังใจและก็เป็นนำเป็นข้อคิดเกิดชีวิตดีๆว่าความสามารถพิเศษที่เรามีอยู่นะครับที่มีมากมายล้นเหลือ ซึ่งอาจจะเหมือนคนอื่นบ้างหรือไม่เหมือนก็ตามนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เหมือนนะครับนำออกมาเป็นอาชีพสิครับ นะเศรษฐกิจปัจจุบันยุคปัจจุบันเนี่ยเราใช้ความสามารถพิเศษ นะมาทำเป็นอาชีพสามารถสร้างรายได้สร้างความมั่นคงได้นะครับตรงนี้เนี่ยลองสำรวจตัวเราเองนะครับว่าเรามีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง นะแล้วเรายังไม่ได้เอาออกมาใช้อะไรบ้างหรือเอาออกมาใช้แล้วแต่ยังไม่ได้ให้ความสนใจในการพัฒนาหรือเอาออกมาใช้แล้วแต่ยังไม่ได้จริงจังลองนะครับ ลองพิสูจน์ลองสำรวจดูนะครับพบแล้ว นะครับพบแล้วพบเจอเมื่อไหร่นะครับนำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับความสามารถพิเศษของทุกคนมีเยอะเหลือเกินนะครับในทุกๆเรื่องเลยนะครับคุณปู่ฝากไว้เป็นกำลังใจนะครับเป็นข้อคิดเกร็ดชีวิตที่ดีๆว่าเศรษฐกิจยุคปัจจุบันเราควร